ครับอันนี้มื้อเย็นนะครับ ก็มาแวะเตาถ่านนะครับ ชื่อร้านเตาถ่าน เขาบอกว่าที่นี่เป็นพรีเมียม เกรดพรีเมียมก็พวกเนื้อนะครับ สายเนื้อต้องมา เดี๋ยวเราจะลองไปดู ภายในกันนะครับ หุย สุดยอดเลยอ่ะ นี่ครับสายเนื้อต้องมานะครับ สายเนื้อ
มีห้องแอร์ด้วยนะ
นี่มีโซน outdoor นะครับ โซน outdoor แล้วก็โซนห้องแอร์ เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าเราจะจองไว้ด้านบนนะครับ
มื้อค่ำวันนี้นะครับผมเดอะเตาถ่านพรีเมียมตามมาเลยครับ
นี่เจ้ามือนะครับ นี่เจ้ามือครับ
กินไวน์ไหม
กินไวน์ด้วยครับ กินไวน์
ตัวถ่ายไปที่เจ้ามือครับ อันนี้อันนี้หน้าเจ้ามือต้องจำไว้
นี่แนว loft ทำแบบแนว loft เฮ้ย น้องถือพี่หน่อย เนี่ยเดินตามพวกพี่มา
ใช่จะมีพัดลมแอร์ ฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ
ฝั่งนู้นจะง่ายกว่าเนาะเขาบอกพัดลมแอร์ด้วย
ไหนไหนไปยังไง ไหนเลยค่ะลูกค้า ลูกหากันได้ค่ะ
เปิดจริงนะ
มันร้อน
ร้อนมาก
ค่ะ
เย็นกว่าตรงนู้นเอามาล่ะหรือเอายังไง แต่บรรยากาศมันก็จะไม่ได้มีสดมาก
ร้อนมากเลยนะ
มันไม่เห็นอะไรเลยร้อน
เออ
ข้างล่างดีกว่า
ลงไปด้านล่างดีกว่า
ข้างล่างดีกว่า มันไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
สรุปก็ไปข้างล่างกันนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
หาโต๊ะอยู่ค่ะ เราแบบว่าคนเยอะกันมาก
เอ็มเอ็มแกอยู่นี้
เดินนะคะเดินนะคะ
ไปค่ะ
โอเคค่ะ ก็ไปดูแล้วนะคะไม่ผ่านนะคะเพราะว่ามันร้อนมากค่ะ
โอเคค่ะ สรุปว่าเราจะไปกินนั่งกินกันตรงไหนคะ
เออเราจะไปกินข้างนอกร้านเขาเลยค่ะแถวถนนแล้วค่ะ
ไม่ได้นะคะรถจะชนค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ สรุปว่าเราเรื่องมากนะคะ แล้วเราก็เสียงดังนะคะโต๊ะอื่นเขามองเรากันเยอะแยะเลยค่ะ
ได้โตแล้ว yes
ไปเจอแล้วนะคะ
อันนี้เรามากรุ๊ปใหญ่ มากรุ๊ปใหญ่ก็ต้องต่อโต๊ะนะครับ เดี๋ยวอาหารมาผมถ่ายอีกทีนะครับ สวัสดีครับฟูม
เอาพ่อไปให้พนักงานเขาถือให้